สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Mega We Care Podcast ครับ ช่องเสียงแห่งสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพดีได้ด้วยตัวเองครับ ภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself ครับ กลับมาเจอกันเป็นประจำโดยที่มีผมโอ๊ตจากพัชระบูรณบุตรครับ และคุณปุ้ยณัชชาพรตั้งเสงี่ยมวิสัยนะครับ มาพบกับทุกคนเป็นประจำครับ สวัสดีครับปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเรามาเจอกันเป็น อี พี สี่ แล้วนะครับ สาม อี พี แรกเราว่ากันด้วยเรื่องของโรค เอ็น ซี ดี
ค่ะ
นะครับ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง นะครับ ส่วน อี พี ที่สาม เราว่ากันด้วยเรื่องของความเครียด
อือฮึ
นะครับ มาถึง อี พี ที่สี่ ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราต้องใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุด
ค่ะ อือฮึ
นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ คือโรคมันมีเยอะไง
ใช่นะครับ
เรามีเวลาจำกัดมากในการที่จะคุยเรื่องการดูแลตัวเองนะคะ
อ่านะ
เพราะฉะนั้นก็รอบนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีคะ
ผมว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ เรื่องที่น่าจะเป็นหนึ่งในปัญหาสุขภาพที่โดยเฉพาะคนทำงานนะ ให้ความสนใจแล้วก็หลายๆคนประสบปัญหาอยู่
อือฮึ
ก็คือเรื่องของสายตา
อ่า ใช่ สำคัญด้วยดวงตานี่สำคัญมาก
อ่ามัน มนุษย์ทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ผมว่า อ่า ดวงตาสำคัญ
ค่ะ
อย่างหนึ่งเลยนะ มา พอ พอกับมือกับเท้าเลยล่ะนะครับ จริงๆมันก็สำคัญทุกส่วนนั่นแหละ
ใช่
เพียงแต่ว่า เอ่อ พนักงานออฟฟิศที่อยู่หน้าคอมนะฮะ พนักงานบัญชีที่คร่ำเคร่งอยู่กับตัวเลขนะครับหรือว่าเอาเป็น
อือฮึ
ถ้าเป็นสายบันเทิงหน่อยก็พวกตัดต่อนะครับ ทำกราฟิกอะไรเนี่ยใช้สายตาทั้งนั้น
ใช่แล้วถ้าเสื่อมเลยคือทำงานลำบากละ
ใช่ถูกต้อง
หลังจากนี้นี่เปลี่ยนอาชีพยากด้วย
นะครับ
อืม
วันนี้นะครับ Mega We Care Podcast นะครับ ของเราก็เลยจะมาพูดคุยแล้วก็มาแชร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารหรือว่าอาหารที่สามารถบำรุงดวงตาของเราได้
ค่ะ
นะครับ อ่ะ ต้องยกหน้าที่ให้กับปุ้ยเลยนะครับในเรื่องของสารอาหารต่างๆ
ค่ะ
มันมีอะไรบ้างสำหรับการที่เราจะทานเป็นประจำนะครับ ดูแลดวงตาด้วยสารอาหารเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ ปุ้ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีความรู้แล้วก็อ่านหนังสือเยอะแล้วก็รู้ว่าทานผักผลไม้สิ ทานอาหารหลายๆชนิดสิดูแลดวงตา คือความรู้ทั่วๆไปมีเยอะมากแต่ว่าทำไม่ได้
ครับ อ่าฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าทานผักใบเขียวดูแลดวงตาคุณโอ๊ตคุณเขียวทุกวันได้ไหม
อืม ครับ จริงๆการทานผักเนี่ย มัน มันจริงมันเป็น มันต้องเป็นไฟบังคับของแต่ละมื้ออยู่แล้วนะ ถ้า ถ้าจะให้ถูกต้องอ่ะ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนทำไม่ได้หรอก
ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นคือแทบไม่ต้อง คือต้องบอกว่า ความเป็นความเป็นเภสัชจะบอกเลยว่าอย่าไปติดกับทานอะไร
ครับ
ต้องกี่อย่าง เอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จริงๆแล้วคอนเซปต์ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้พยายามรณรงค์ตลอดเวลาค่ะ ทานผักผลไม้ให้ได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของอาหารทุกวัน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ถูกต้อง แต่คราวนี้พอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราต้องทานทุกวันค่ะ ไม่มีใครอยากทานผักและผลไม้ซ้ำๆชนิดเดิมแน่นอน
อ่าใช่
มันธรรมชาติของมนุษย์จะช่วยดูแลเรา
ครับ
ให้เรามีความหลากหลายทางอาหารในทุกๆวันอยู่แล้ว
อือฮึ
ถ้าวันนี้เราทานสับปะรด พรุ่งนี้เราอาจจะอยากทานแอปเปิ้ล วันถัดไปอาจจะอยากทานส้ม วันถัดไปอยากทานพุทรา นี่คือธรรมชาติ
ครับ ครับ
ที่ช่วยทำให้เราไม่เบื่อ และมีความเขาเรียกว่าอะไร เป็นไปได้ในการดูแลสุขภาพตัวเองได้ง่ายขึ้น
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถ้าปุ้ยบอกว่าทานสีเขียวเข้มเท่านั้นทุกวัน มันจะทำให้ผู้ฟังอ่าผู้ฟังรู้สึกเครียด
โอ้ยากนะยิ่งยากเลยอ่ะ
เครียดแล้วทำไม่ได้ แต่ถ้าเราบอกว่าทานเยอะๆนะคะ ทุกวันต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราเชื่อว่าทุกคนเปลี่ยนชนิดของผักและผลไม้ทุกวันแน่นอน
อ่าฮะ
อันนี้คือดีที่สุด
อืม
อย่าสนใจจำว่าต้องคะน้าเท่านั้นทุกวันทุกมื้อต้องคะน้าให้ได้เต็มถ้วยหนึ่ง อย่าให้ขาด
ฟักทอง
อ่า เพราะฉะนั้นคือเรามีความหลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยค่ะ
ครับ
ผักผลไม้ในท้องตลาดหรือร้านอาหารที่พยายามทำอาหารมาให้พวกเราซื้อเนี่ยเขาเปลี่ยนเมนูบ่อยมากอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นง่ายมากในการดูแลดวงตาคือเชื่อเถอะผักผลไม้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยเราได้เกือบครบแล้วค่ะ
อือฮึ
อย่าท่องว่าต้องสีอะไร ชนิดไหน
แต่ถ้าทานได้ก็ดีใช่ไหมถ้าเกิดว่าครบทุกสีอะไรเงี้ย
ใช่ ขอให้แค่หลากหลาย
อ่าฮะอ่าฮะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวัน เพราะฉะนั้นทุกวันที่เราพยายามเปลี่ยนอย่างให้เราไม่เบื่อ
อืม
รับรองว่าครบถ้วนแน่นอน
ครับไอ้พูดพูดถึงเรื่องของปัญหาดวงตาเนี่ย
ค่ะ
ที่ส่วนใหญ่เท่าที่ ปุ้ยได้ได้รับต้องให้คำปรึกษานะกับหลายๆคนเนี่ยมันมันมีโรคอะไรบ้างครับ
อ่าค่ะ จริงๆปัจจุบันนะคะ ต้องบอกว่าโรคเกี่ยวกับดวงตาสมัยก่อนเนี่ยเกิดขึ้นในคนอายุเยอะมาก ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
ครับ
วิถีชีวิตคนที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันเราทำงานกับจอคอมพิวเตอร์มากขึ้น กับการใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆมากขึ้น
อ่าฮะ
มันกลายเป็นว่าโรคความเสื่อมสมัยก่อน เช่นจอประสาทตาเสื่อม
อ่าฮะ
ที่เราบอกว่าเจอประมาณ ห้าสิบ ตอนนี้ สามสิบปี
ถอยลงมา
ใช่เราก็เจอคนป่วยลักษณะนี้ละ
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นคือโรคที่เราเจอเยอะขึ้นสัมพันธ์กับการใช้ชีวิตค่ะ การใช้ชีวิตที่มีจอของทีวี คอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์
แท็บเล็ตโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอะไรต่าง
อ่า อันนี้มีผลหมด สิ่งที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าโรคจอประสาทตาเสื่อม
ๆครับ
ค่ะ ซึ่งจะทำให้มีความผิดปกติในการมองเห็น
อ่าฮะ
คือการสื่อสารด้วยเสียงไม่สามารถบอกได้ว่าภาพเหล่านั้นจะลักษณะแบบไหน แต่บอกได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตาม สิ่งที่เราเคยเห็นมันไม่เหมือนเดิม
ครับ
กรุณาพบแพทย์ค่ะ อย่าใจเย็น อย่ารอนะ ดวงตาสำคัญมาก แล้วก็เฉียบพลันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
นั่นหมายความว่าเอ่อมันไม่ใช่แค่อายุละ
ถูกต้อง ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เรื่องอายุตัดทิ้งไปเลย
อืม
ต้องบอกว่าพฤติกรรมมีผลหมด ยกตัวอย่างเช่น คุณโอ๊ตคุณเป็นคนหนึ่งที่มีแว่นสายตาดำ แว่นกันแดดติดตัวตลอดเวลาไหมคะ
มี ผมใส่ตอนขับรถ
เท่านั้นใช่ไหม
ใช่
ถามว่าถ้าออกจากออฟฟิศหรือออกจากบ้านเดินไปทานก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านใส่แว่นไหมคะ
ไม่ใส่ครับ
นี่ไงคะ นี่คือต้องบอกว่าแดดทุกวันนี้มีเขาเรียกว่ารังสีที่ทำให้สายตาเราเสื่อมเมื่อไหร่ก็ได้
อ่าฮะ
มันคนส่วนใหญ่ไม่ใส่แว่นกันแดดเขิน
อ่า
นึกว่า
จะใส่เฉพาะตอนออกไปข้างนอก เจอแดดจัดๆขับรถไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่า ใช่แต่ใน ถูกต้อง แต่นี่คือมันคือความเป็นจริงที่ดูแลตัวเองง่ายมากเลยแต่เราไม่กล้าทำ
ครับ อืม
กลัวคนอื่นมองเราแปลก
อ่าฮะ
ถูกไหม ถ้าเราจะแค่ออกไปทานข้าวกลางวันนอกออฟฟิศตอนกลางวัน หยิบแว่นตาดำขึ้นมาใส่สิจ๊ะ
อืม มันก็จะดู
คิดหนักใช่ไหม
อ่า มัน มันก็มีนะ ก็มีบางทีคนก็คือเนื่องจากไม่สะดวกด้วยหรือแบบไม่
ถูกต้อง
คิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอยากให้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ค่ะ
อ่าฮะ ครับ
แว่นกันแดด กางร่ม
อ่าฮะ
คนกางร่มไม่ได้แปลว่าต้องเป็นหญิงสูงอายุเสมอไป
อ่า ใช่
เราควรจะดูแลตัวเองให้เขาเรียกว่ามีสิ่งต่างๆ สิ่งแวดล้อมมาทำร้ายตัวเราให้ได้น้อยที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นถามว่าร่มสำคัญไหม
อ่าฮะ
สำคัญ
อืม
คุณมีไหมเล็กๆสักหนึ่งอันพกติดตัวตลอดเวลา
มี มี ติดตัวคงไม่แต่ผมจะมีร่มร่มเล็กๆพกในรถแต่ถูกต้องแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ที่เราจะต้องมากางเพื่อที่จะป้องกันแดดไง
เมื่อฝนตก อืม
ไม่ได้มันต้องการที่ว่าจะต้องกางร่มเพื่อป้องกันสายตาป้องกันอะไรมันจะไม่ใช่อย่างนั้น
ถูกต้องเพราะฉะนั้นหลายคนกังวลว่าถ้าเป็นผู้ชายหนึ่งคนจะกางร่ม อุ๊ย ไม่ได้ เดี๋ยวผู้หญิงคนอื่นจะคิดว่าฉันอ่อนแอ
อ่า
เปล่า คุณอยากมีดวงตาคู่สวยนี้ไว้มองหน้าคนที่รักที่บ้านตลอดชีวิต
อ่าอ่าอ่า
นั่นเป็นเหตุผลที่ผมกางร่มทุกครั้งที่ผมออกไปสัมผัสแสงแดด
อ่า
ทำได้ไหม
นั่นหมายความว่าแดดมีผลมาก
มากเลยค่ะมากเลย
แล้วก็กลับมาที่เรื่องของพวกแท็บเล็ตพวกพฤติกรรมณปัจจุบันเนี่ยที่
ค่ะ ไม่ต่างกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นแสงสีฟ้าใช่ไหมเท่าที่
ถูกค่ะ คือสิ่งที่ทำลายดวงตาคือแสงที่มันจ้าผิดปกติทั้งสิ้นนั้น ทำให้เรามีดวงตาที่เสื่อม
อ๋อ ครับอ่า
ก่อนเวลาอันควรทั้งสิ้น
แล้วพฤติกรรมการเล่น โทรศัพท์ในที่มืด
อ่าฮะ
อันนี้เขาบอกว่ายิ่งร้ายแรง
ถูก จริงๆ เนี่ยไม่ต้องบอกว่าต้องรอให้บนโลกนี้มีโทรศัพท์มือถือนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าพวกเราทุกคนตั้งแต่เด็กๆ ผู้ใหญ่สอนเสมอ ถ้าปิดไฟ ดูทีวีที่บ้าน แนะนำไหม
ไม่
อ่า ปุ้ยว่าไม่ แต่ว่านี่คือเรื่องเดียวกันค่ะ
เมื่อก่อนตอนเด็กๆนะสมมุติว่าผมดูทีวีใกล้ๆเนี่ยผมจะโดนดุทันทีเลย
อืม อือฮึ
ว่าต้องถอยมานะให้ได้ระยะหนึ่งเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ ใช่ใช่
เออเราดูการ์ตูนน่ะเราดูหนังที่สนุกสนุกอะทำไมเราต้องทำไมเราต้องถอยออกมาไกลๆด้วยอะไรเงี้ยเราต้องดูนั่งจ้องอยู่หน้าจอทีวีอะไรเงี้ย
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง หรือ หรือบางคนมีความรู้สึกว่าอยากทำให้บ้านเหมือนโรงหนัง จึงปิดไฟในห้องทั้งหมด และดูทีวี อันนี้เคยทำไหมคะ เคยแน่นอน
เคย
และทำเป็นปกติจนทุกวันนี้หรือเปล่า
เป็นนะ
นี่ไง
ก็ยังเป็นอยู่นะ
นี่ไง คุณคิดยังไงอะ คุณถึงทำแบบนั้น
ก็บางทีมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนอนอยู่บนเตียงใช่ไหมปิดไฟมืดๆดูหนังสยองขวัญเปิดแอร์แล้วนอนใต้ผมเออมันมันรู้สึกมันมีความสุขไงมันมีความสุขกายไงแต่มันทรมานดวงตา
ค่ะ อา ถูก ค่ะ ใช่ แล้วกว่าจะเห็นอาจจะเป็นอีก ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้าที่เรา
อ่าฮะ
คิดไม่ทัน บางคนคิดไม่ออกว่าทำไมวันนี้ตามัว
อืม
ทำไมเราจึงเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม
อ่าฮะ
ทำไมเราจึงต้องใส่แว่นตา
ครับ
เราอาจจะลืมไปแล้วเมื่อห้าปีที่แล้วเราทำอย่างไรกับดวงตาเรามาก่อน
อ่าพวกนี้เนี่ยทำร้ายดวงตาทั้งสิ้น
ถูกค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องแบบความรู้ใหม่
นะฮะ
ต้องคอยสอนกันไม่ถอยหลังกลับไปคุณพ่อคุณแม่สอนบอกพวกเราตั้งแต่เด็ก
อ่าโอเคนั่นหมายความว่าถ้าเราจะต้องบำรุงดวงตานะครับอันนี้ผมพูดในลักษณะที่ว่าเป็นเป็นคนทั่วไปนะ
ๆค่ะ
นะครับมาขอความรู้จากปุ้ยเนี่ย
อือฮึ
คือหนึ่งคือเราต้องลดละเลิกพฤติกรรมต่างๆที่ปุ้ยบอกไปเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่คือการใช้สายตาที่มันไม่ปกติ
อ่า อ่า
ง่ายมากแทบไม่ต้องท่อง อะไรที่ก็ตามที่มันไม่เหมือนคนปกติใช้ ปิดไฟอ่านหนังสือ ปิดไฟเล่นเกม ปิดไฟดูจอโทรศัพท์
อ่า
อันนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องของธรรมดาละ อันนี้ก็ไม่แนะนำ
อืม อ่า
หลังจากนั้นคือเหมือนกันค่ะ การดูจอหลายๆท่านบอกว่า เฮ้ย มีจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่มากที่บ้าน แต่พื้นที่ในบ้านไม่เอื้อกับจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่
อ๋อการวางสเปซอะไรต่างๆก็มีผลเหมือนกัน
อ่าอันนี้ก็มีผลเช่นกัน
นะฮะ นั่นหมายความว่าลดละเลิกพฤติกรรมนะครับแล้วก็บำรุงดวงตาด้วยการทานผักใบเขียวหรืออะไรต่างๆนะ
อ่าใช่ค่ะ ขอให้หลากหลาย ต้องบอกว่าหลากหลายหลายคนท่องต้องสามสี
อ่า
ห้าสี เจ็ดสี แต่บอกเลยถ้าทานทุกวัน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราหลากหลายของเราเองแน่นอน
ก็โอเคแล้ว
เราไม่อยากอะไรซ้ำอ่ะ
อ่ะแล้วมันมีอะไรบ้างไอสารอาหารเนี่ยเขาบอกว่าจำอะไรฮะมีเบต้าแคโรทีนใช่ไหมมีลูอะไรลูทีน
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ อันนี้มี
แล้วสรุปแล้วมันมีอะไรบ้าง
คือสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ในผักผลไม้แต่ละสี
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือมันจะเป็นกลุ่มเช่น สีส้ม สีเหลือง เขาก็จะมีเบต้าแคโรทีน
อ่า แครอท
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฟักทอง
พริกนะ บางทีพริกสีแดง สารสำคัญเยอะมากเลยค่ะ
ฮะ อ๋อมีใช่ไหมมีมีเหมือนกันใช่ไหมอ่าพริก
มีค่ะ แต่เราไม่ทาน
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเป็นพริกคนไทย เม็ดเล็กนิดหน่อย แต่อาจจะเผ็ดเยอะ
พริกขี้หนูสวนอะไรเงี้ย
อันนี้ช่วยได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะยาก
อ่า อ่าฮะ
ทีนี้ง่ายขึ้นคือพริกฝรั่งอ่ะ
อ๋ออ๋อรู้รู้รู้ละที่มันเป็นพริกหยวกอะไรเงี้ยป่ะอ่า
ผลใหญ่มาก ใช่อันนี้สารอาหารเยอะมากเลยนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็ต้องแบบเป็นอย่างหนึ่งที่มันเป็นความหลากหลาย ถ้าเรามีโอกาสลองลองทานดู
แต่เชื่อไหม คนคนมักจะเขี่ยออก
ถูกต้อง เสมือนแต่งจานอาหาร
อืมน่าใช่ใช่ใช่แต่
ทำให้สลัดสวยขึ้นอ่า
ใช่แต่คนมักจะเขี่ยเป็นสิ่งแรกๆเลยเจ้าพริกหยวกเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่อันนี้อันนี้แนะนำว่าทานเถอะ
อันนี้คือมีมีเบต้าแคโรทีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
คือความสวยของมันน่ะในสีที่หลากหลาย
ครับ ครับ
สารอาหารที่แตกต่าง
ครับ
สีส้มนั่นก็คือเบต้าแคโรทีน
อ่ะแล้วอย่างลูทีนล่ะฮะลูทีนผมเคยได้ยินคำว่าลูทีนมา
ค่ะ อ่ะ อันนี้ฮิตมากเนื่องจากมันเป็นสิ่งที่มีคนสื่อสารให้รับประทานเป็นประจำเสมอเลย
อ่า ครับ
อันนี้อย่างที่บอกค่ะ ขอให้ได้ผักเขียวแก่เขียวอ่อน เป็นผักทั้งนั้นเนี่ยมีหมด รูทีนหรือว่าซีแซนทีนก็ตามเนี่ยมันคล้ายกัน
อืม
เป็นสารอาหาร
ผักใบเขียวเหรอก็อย่างเช่นผักคะน้า
กลุ่มเดียวกัน ใช่
ผักโขมอ่า
ผักขม อย่างนี้ผักบุ้งอ่าสมัยโบราณเนี่ยอ่า
ผักโขม อ่าผักบุ้งโอ้ผักบุ้งนี่แน่นอน
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
บำรุงสายตา
ไม่ต้องทานผักยาก ทานผักแพงด้วย
เออแต่ผมสงสัยนะครับปุ้ยเรื่องของผักบุ้งเนี่ยผมอยากรู้ว่าเต่าสายตาดีไหมอ่ะ
ค่ะ คุณ
เอ้าก็เต่าชอบกินผักบุ้งไงถูกไหมผมก็เลยอยากจะรู้ว่าเออเต่าเนี่ยมันจะ
จ้ะ
มันจะสายตาดีเหมือนแบบอะไรหรือเปล่า
ทดลองเกิดเป็นเต่าดูก่อน
อ่า
อืม
นะครับอ่ะลูอ่าเบต้าแคโรทีนก็จากผักสีเหลืองสีส้มนะครับลูทีนก็จะเป็นเรื่องของผักใบเขียว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับผักบุ้งผักโขม
อีกอันนึงอีกอันนึงง่ายมากผลไม้ทุกชนิดมีหมดวิตามินซี
นะฮะ อ๋อนี่ช่วยดวงตาด้วยเหรอ
ช่วยค่ะ
ยังไงครับ
คือมันก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนื่องจากวิตามินซีจะมีความสามารถในการชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลอดเลือดขนาดเล็กๆเพราะฉะนั้นตัวดวงตาเรา
อ่า อ๋อพวกหลอดเลือดฝอยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะคราวนี้ดวงตาเราอ่ะมีเส้นเลือดเยอะมาก
อืมอ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คอลลาเจนที่เป็นส่วนประกอบของผนังหลอดเลือดแข็งแรง
ครับ
ดวงตาเราก็จะได้สารอาหารครบถ้วน
อ่า
ดูแลตัวเองได้งั้นวิตามินซีเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยบำรุง
อืม โอ้วิตามินซีนี่เดี๋ยววันหลังนะครับผมว่าเรา น่าจะเอาเรื่องของวิตามินซีมาพูดคุยเป็นแบบเป็นสักหนึ่ง อี พี ดีกว่าเพราะรู้สึกว่าวิตามินซีมันเป็นวิตามินที่มีประโยชน์เหลือเกินอ่ะ
ค่ะใช่มันมีประโยชน์แต่ว่าต้องบอกว่าความฮิตของมันส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้มีแต่วัยรุ่นเนาะ
อ่า
ชอบทานแล้วสวยท่องไว้แค่นี้อ่าแต่จริงๆแล้วมันประโยชน์เยอะมาก
ผิว ผิวสวยผิวสวย อ๋อวิตามินซีนี่ช่วยเรื่องของบำรุงดวงตาได้ด้วย
ค่ะ มันช่วยทุกที่เลยอ่ะมันก็เลยแบบทานเถอะขอให้ได้ทานผักผลไม้ทุกวัน
อ่าฮะ ครับ อ่า อ่าแล้วมีอะไรอีกไหม
แล้วในผลไม้ทุกชนิดค่ะมันก็จะมีแร่ธาตุเล็กๆน้อยๆพวก
อ่า
จะมีอยู่สองตัวที่เรานิยมรับประทานคือสังกะสีกับซีลีเนียม
สังกะสีนี่คือซิงค์
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็แร่ธาตุอีกตัวหนึ่งคือซีลีเนียม
ซีลีเนียม
เหล่านี้มันจะอยู่ในผักผลไม้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ธัญพืชค่ะ
อ๋อ
ธัญพืชมีเยอะมาก
พวกถั่ว
ใช่
งา
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกค่ะในความเป็นจริงเราท่องชื่อสารอาหารไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่เรารู้ concept การทานอาหารเพื่อสุขภาพธัญพืชสำคัญ ต้องทาน
ครับ ครับ
เหมือนทานขนมระหว่างวันถ้าคิดไม่ออกหลายคนนั่งทำงานอยู่กับโต๊ะคอมพิวเตอร์ทุกวันค่ะ เหมือนต้อง ซ้ายมือมีขนมอ่ะ
อุ้ย
หยิบป้อนตัวเองตลอดเวลา
วันนี้พูดเหมือนเหมือนเหมือนจะบอกผมเออเหมือนเห็นน่ะจริงๆผมเป็นนะ
เหมือนเห็นเหมือนเห็นภาพอ่า ค่ะ
ผมเป็นนะคือรู้สึกว่าตัวเองมีอยู่ช่วงหนึ่งตัวเองน้ำหนักขึ้นเพราะพฤติกรรมแบบนี้
อือหือ อืมอืมอืม
นะฮะว่าพอพักกลางวันขึ้นมาเราก็ต้องซื้ออะไรติดไม้ติดมือมาละที่ไม่ใช่ผลไม้อะนะอาจจะเป็นขนมกรอบแกรบ
ใช่ค่ะ อืม อ่าขบเคี้ยว
ขบเคี้ยวอะไร ต่างๆ
ค่ะคือคราวนี้ถ้าเราเลือก
ก็ อ่าฮะ
ให้เป็นธัญพืชซะ
ครับ
มันก็จะได้แร่ธาตุแล้วก็สารอาหารหลายชนิดมากที่จะช่วยดูแลตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าค่ะ
อ่ะ พูดถึงธัญพืชเราจำเป็นไหมว่าจะต้องระบุไปเลยว่าอาจจะต้องเป็นงาจะต้องเป็นถั่วจะต้องเป็น
ไม่ค่ะไม่ขอให้อย่างที่บอกนะคะกลับไปที่ concept เดิมหลากหลายเพราะฉะนั้นความมีธัญพืชหลากหลายไม่ว่าจะเป็นถั่วทุกชนิด
อะไรก็ได้
ช่วยได้หมดใช่แล้วก็
นะฮะ
พืชเมล็ดแห้ง
อ๋อ
คือนอกเหนือจากถั่วอาจจะเจออะไรอ่ะ ไม่รู้สิ คิดไม่ออกเลย ก็งาก็มีเนาะ
งางางานี่คือธัญพืช
แล้วก็ถั่วจริงๆความหลากหลายของถั่วมันเยอะมากหรือ
ถั่วก็มีทั้งอะไรอ่ะมีทั้งแมคคาเดเมียก็ได้ถ้าใครชอบแบบถั่วแบบไฮโซหน่อยอะพูดอย่างนั้นเถอะ
อ่า เอาจริงๆถั่วลิสง
ก็ก็ก็ได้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 
ก็ยังได้เลยแล้วแล้วเคยเห็นถั่วเล็กๆสีเหลืองเขาเรียกอะไรนะ
ถั่วเหลืองนะ
ถั่วเหลืองแบบขนาดเล็กๆที่เราสมัยเด็กๆอ่ะโรงเรียนโรงเรียนเด็ก
อ่าอ่าอ่า อ่าที่ชอบที่ ที่ชอบทานอบังใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ห่อ ถูกต้องนั่นแหละแค่นั้นไม่ต้องแพงค่ะ
อ่าฮะ อืม
หมดถาดของอาบังที่คุณพูดถึงคือแข็งแรงแน่นอน
อ่านะครับเรื่องของถั่วก็ก็ก็เลยแต่ว่าอันนี้ส่วนตัวนะครับอันนี้เป็นเป็น guideline ส่วนตัวที่ให้กับคุณผู้ฟังนะการทานถั่วเนี่ยบางทีก็ต้องดูปริมาณสักนิดหนึ่งเพราะมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของก๊าซในท้อง
อือหือ อ๋อ คุณกลัวเพื่อนๆเดือดร้อนใช่ไหม
อ่า อ่าใช่นะฮะการผายลมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับแล้วมีอะไรอีกไหมนอกจากสังกะสีซีลีเนียมอะไรต่าง
อีกอันนึงก็คืออาหารสดชนิดปลา ทุกคนบอกว่าทานทุกวันเป็นประจำ สมัยโบราณคุณเคยดูหนังไหมเขากินตาปลาทู
ๆครับ
แล้วนางเอกในเรื่อง อันนี้เราโบราณไปไหมนะ
อ่า โอ้โบราณเออผมเออผมผมเคยได้ยินผมเคยได้ยินตาปลาทูอ่า
นางเอกในเรื่องก็จะมีความสามารถพิเศษตาทิพย์
อ่า
มันคือเรื่องราวเดียวกันนะคุณ
โหอันนี้เหมือนหนังจากจากวงวงเลยอ่ะเหมือนแบบนางสิบสองอะไรพี่
มันคือเรื่องราวเดียวกันคือ สารอาหารในปลาค่ะ มัน มันดี ดีไปหมดบำรุงสมอง
ครับ
บำรุงดวงตา บำรุงร่างกาย
ปลาอะไรต้องถามแบบนี้
ทุกสิ่งปลาคุณ คุณอย่าพยายามยาก เพราะว่าต้องบอกว่า เอ่อ ประชาชนอาจจะรู้สึกว่าอ่านหนังสือดูทีวีเขาบอกว่าต้องทานปลาห้าสายพันธุ์
อ่าฮะ
เอาจริงๆนะคะ ง่ายๆเลย ทานปลาให้ได้เถอะ ทุกวัน
จริงๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะปลาทู
ค่ะ
ง่ายๆเนี่ย
ถูกต้อง
นะถ้าจะพูดถึงแบบนี้แล้วแต่ว่าโอเคบางคนอาจจะชอบอ่ะปลากระพงบางคนอาจจะชอบปลาแซลมอนอันนี้ก็คือแล้วแต่ความรสนิยมของแต่ละคน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าปลาทูมันก็เป็นปลาที่หาได้ตามตลาดทั่วๆไปอ่ะ
ง่ายมากใช่ ประกอบอาหารแบบไม่ยากด้วย
อ่ะแต่ถ้าคนมีคนบอกว่าอ่ะคุณปุ้ยเนี่ยอย่างนี้ผมทานปลาหมึกได้ไหมครับ
อู้ ปลาหมึกเป็นปลา
อ่า อ่าปลาทูอ่าปลาดุกได้ไหมครับปลาดุกก็ได้แต่ว่า
ได้ได้ค่ะ
ก็
ปลาดุกก็ได้
แต่ก็อย่าปริมาณเยอะครับปลาดุกมันจะมันถ้าคน
ก็ความมันของมันนะละคุณมันคือไขมันคุณภาพดีนะ
อ่าแต่ว่า อ่าแต่ว่าถ้าเกิดคนคนที่คนคนที่เป็นเรื่องของคอเลสเตอรอลอ่ะ
เอาอย่างนี้เราเชื่อว่าไม่มีใครทานปลาดุกแล้วอ้วน ไม่เหมือนคนทานข้าวหมูแดงแล้วอ้วน ไม่เหมือนคนทานข้าวขาหมูแล้วอ้วน
อ่า
ถูกไหม
อ่าฮะ
ทานปลาจนอ้วนน่าจะทานวันละหลายกิโล
อืม
ไขมันในปลาเนี่ย นอกจากคุณภาพดีแล้วมันไม่ได้มีเยอะค่ะ
เอ้า
มันไม่มีทางกินปลาดุกทุกมื้อ มื้อละสามตัวแล้วน้ำหนักขึ้นแน่นอนเชื่อเรา
แล้วมัน แล้วมันจะแบบ อ่า
ค่ะ
นะครับก็อ่าฝากไปยังทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฮะเรื่องของการทานปลาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการบำรุงสมองหรืออะไรอย่างเดียวมันครอบจักรวาลจริงนะ
ถูกค่ะมันถือว่าเป็นแหล่งของโปรตีนคุณภาพดี
นะครับ
แล้วก็ไขมันคุณภาพดีด้วย
นะครับเรื่องของการบำรุงดวงตาก็จริงๆแล้วมันเริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับสองประเด็นใหญ่ๆที่เรานำมาฝากกันก็
ค่ะ ที่สำคัญขอนิดเดียวสำหรับคุณผู้หญิง
อ่าว่า อ่า
เพราะคุณผู้หญิงแต่งหน้า ใช้เครื่องสำอางวนอยู่รอบดวงตาตลอดเวลาทุกวัน
สารเคมีอ่ะสารเคมีเหรอ
ล้างหน้าไม่ได้เลยอืม ถูกต้อง สารเคมีที่จะอยู่บนหน้าและใกล้ดวงตาของคุณนั้น ขออย่างหนึ่ง หก เดือนเครื่องสำอางที่เปิดใช้แล้วควรทิ้งค่ะ
เฮ้ยจริงดิ
จริง
โอ้ถึงว่าดิทำไมผู้หญิงหมดไปกับการซื้อเครื่องสำอาง
ซื้อตลอดเวลา มันเป็นความปลอดภัยของร่างกายคุณ มันไม่ใช่แฟชั่น อืมนี่เป็นการดูแลสุขภาพ
อืมเอาก็เป็นก็ก็เป็นเหตุผลที่ดีอย่างหนึ่งนะเอานี่ผมเพิ่งเพิ่งทราบนะเนี่ยว่า
อืม อันนี้สำคัญนะคะ
อ๋อคือเปิดเปิดใช้หกเดือนแล้วควรจะต้อง
เปิดใช้แล้วอ่ะอืมอยากให้ทิ้ง
อ๋อ
ค่ะ มันให้ซื้อไซส์ที่เหมาะสมใช้
อ่าฮะ
หมดภายใน หก เดือน
อันนี้เป็นประเด็นนอกเหนือนะฮะสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ถือว่าเป็นทริคอย่างหนึ่งสำหรับ
สำคัญมากสำหรับคุณผู้หญิงที่จะ
สาวๆได้เลยอ่าสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะครับอ๋อโอเคผมจะได้
มองข้าม อืม ค่ะเพราะฉะนั้นความสะอาดสำคัญค่ะ ดวงตาติดเชื้อโรค เป็นตาแดง เป็นตาต้อ บางครั้งเนี่ย เอ่อ สารเคมีบางอย่าง หรือการใช้ คอนแทคเลนส์ มีผลกับดวงตาทั้งสิ้น
ครับ
คราวนี้ถ้าเราไม่ดูแลความสะอาดในระยะยาว
ครับ
เกิดติดเชื้อขึ้นมา หรือเกิดการอักเสบขึ้นมา อันนี้มีผลกับดวงตาทั้งสิ้น
ครับ
ค่ะ ก็สำคัญอยากให้นึกถึงเรื่องพวกนี้ด้วย
อ่า โอเคสองประเด็นครับที่ผมและปุ้ยนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงดวงตานะครับแน่นอนเรื่องพฤติกรรมนะฮะในแต่ละวันที่เราใช้สายตาอย่างหนักหน่วงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานการพักผ่อนด้วยการดูทีวีการแชทโทรศัพท์กับเพื่อนการดูแท็บเล็ตอะไรต่างๆ YouTube อะไรต่างๆบางคนติด YouTube มาก
อือฮึ
นะครับวันๆหนึ่งเนี่ยใช้ เวลาอยู่กับไอ้เจ้าเรื่องพวกนี้หลายชั่วโมง
ค่ะ
นะครับแล้วก็การพฤติกรรมของการเล่นโทรศัพท์ในที่มืดอะไรอย่างที่ปุ้ยบอกไปทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ทำให้ดวงตาเราเสื่อมถอยมากกว่า
ใช่ใช่ ที่สำคัญมันเกิดก่อนเวลาอันควรด้วย
ปกติ นะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ฝากไว้นะฮะสำหรับสารอาหารต่างๆที่ปุ้ยนำมาบอกไว้มีเบต้าแคโรทีนนะครับมีลูทีนนะครับที่อยู่ในผักใบเขียวนะครับผักคะน้าผักโขม
อือฮึ ค่ะ
ผักบุ้งนะฮะแล้วก็
ผลไม้
ผลไม้
ซึ่งจะมีวิตามินซีสูง
ผักที่มีสีเหลืองสีส้มแครอทอะไรเนี่ยฟักทองนะครับพริกหวานพริกหยวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีเบต้าแคโรทีนที่เหมาะกับการดูแลดวงตาแล้วก็มีสังกะสีใช่ไหมครับมีซีลีเนียมธัญพืชต่างๆครับ
ค่ะ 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 อา ค่ะ ค่ะใช่ ธัญพืชก็จะมีแร่ธาตุที่สำคัญสำหรับร่างกาย
และที่สำคัญเลยนะฮะสัตว์น้ำที่มีประโยชน์มีประโยชน์จริงๆนะครับปลานะฮะทานปลาเยอะๆแล้วกัน
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็ฝากไว้นะฮะสำหรับ อี พี นี้นะครับกับ Mega We Care Podcast นะครับอาหารบำรุงดวงตานะครับนำกลับไป เริ่มปฏิบัติตัวตั้งแต่วันนี้รับรองนะครับสายตาดีแน่นอนนะครับหมดเวลาแล้วครับสำหรับการพบกันใน อี พี ที่ว่าด้วยเรื่องของอาหารบำรุงดวงตานะครับกับ Mega We Care Podcast กลับมาพบกันได้นะครับในตอนหน้านะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพอะไรที่น่าสนใจนำมาฝากรอติดตามกันวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ